เมื่อนั้นปัญญาสูงสุดจะพรั่งพรูไปกับเธอย่างก้าวสู่ยุคศิวิไล อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจเราเป็นผู้นำทางอารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่สิบแปด จิตอิสระ แต่ก่อนอื่น ฉันต้องบอกวิธีการบางอย่างกับเธอ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเธอ บอกมาได้เลยครับ ผมทำท่าเตรียมพร้อม ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางกันด้วยจิต เธอก็ยังรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือของจริง เธอจะสัมผัสกับมันได้ประดุจว่ามันตั้งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ทั้งอากาศ น้ำ ต้นไม้ และสิ่งอื่นๆ แต่เมื่อเธอรู้อย่างแน่ชัดว่า ทุกอย่างคือของจริง ผนวกกับขณะนี้ เธอยังมีร่างกายที่เป็นกายภาพ ซึ่งกำลังอยู่บนโลก ดังนั้น หากเธอรู้สึกอะไรขณะอยู่ที่นี่ ร่างกายของเธอที่อยู่ทางโน้น ก็จะเกิดสภาวะนั้นตามไปด้วย เขาอธิบาย ไม่ต้องห่วงครับ ที่ผ่านมาผมสบายมาก ผมตอบ มันจะไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจนะสิ ที่ผ่านมาทุกๆที่ที่เธอไป จะมีสภาวะทั้งอากาศและอุณหภูมิที่เกือบจะเป็นปกติ เป็นที่ที่อุดมไปด้วยชีวิต แต่ที่ที่ฉันกำลังจะพาเธอไปนับจากนี้ มันจะเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ มันมีสภาวะสุดขั้วมากที่สุด ซึ่งถ้าเธอไม่มีความสามารถในการเตือนตัวเองว่า ขณะนี้เธอเหลือแต่จิตล้วนๆแล้ว ร่างกายของเธอก็อาจจะได้รับอันตราย ซึ่งกระบวนการนี้เธอจะต้องมีทักษะทางจิตที่แน่วแน่และระลึกได้อย่างต่อเนื่อง หรือที่เธอเรียกกระบวนการนี้ว่าการมีสติและสมาธิ ซึ่งเธอจะได้รู้เสียทีว่าสมาธิกับสตินั้นมีประโยชน์อย่างไร เขาอธิบาย มันเกี่ยวอะไรกับสมาธิและสติครับ ผมไม่เข้าใจ ผมถาม ขณะนี้ฉันกำลังพาเธอลงไปยังแกนโลก แต่ก่อนที่จะถึงแกนที่ลึกที่สุด เธอจะต้องผ่านธารหินหนืดที่ร้อนระอุ และนี่คือความจริง ซึ่งความร้อนระดับนั้น มันร้อนมากจนสามารถหลอมละลายทุกๆวัตถุธาตุที่อยู่บนโลก และเมื่อเธอลงไปอยู่ในธารหินหนืดที่หลอมละลายเหล่านั้น จิตของเธอก็จะสัมผัสกับความร้อนถึงขีดสุด ร้อนเกินกว่าที่วัตถุธาตุใดจะดำรงสภาพเดิมไว้ได้ หากเธอไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิ วินาทีนั้น ร่างกายที่อยู่ทางโน้นก็จะเกิดความร้อนแบบนั้นตามไปด้วย ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ร่างกายจริงๆของเธอก็จะถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านไปในทันที เพราะจิตกับกายของเธอเชื่อมโยงกันโดยตรง ในอดีตบนโลกของเธอเคยมีคนเดินทางด้วยจิต แล้วเผลอเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ร้อนจัด และถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแบบนี้มาแล้ว เขาตอบ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ฟังดูเหลือเชื่อมากๆเลยครับ ผมตั้งข้อสังเกต เหลือเชื่อหรือไม่ ฉันไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ นี่คือการทำงานที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นระหว่างจิตกับร่างกายของเธอ ขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ หากเธอตายไปแล้ว กระบวนการลักษณะนี้ก็ยังคงทำงานอยู่ ถ้าเธอตายแต่จิตของเธอยังไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิ คือยังไม่สามารถเตือนตัวเอง ยังไม่สามารถรักษาความรู้สึกตัวว่า ขณะนี้เธอเหลือแต่จิตแล้ว เธอยังคิดว่านี่คือชีวิตจริง เธอก็จะตกอยู่ในสภาวะความสับสนหรือหลง ซึ่งความหลงนี้เองคือความไม่เป็นอิสระ หากจิตสุดท้ายอยู่ที่ไหน จิตเธอก็จะยังวนเวียนอยู่ที่นั่น หรืออยู่กับเหตุการณ์นั้น หากเธอตายที่บ้าน จิตก็จะอยู่ที่บ้าน หากเธอตายที่ถนน จิตของเธอก็จะอยู่ที่ถนน จนกว่าจะมีใครสักคน พาเธอออกไปจากสถานที่และสถานการณ์เหล่านั้น ซึ่งหน้าที่ในการพาเธอออกไปจากที่นั่น จะมีรูปธรรมที่รับผิดชอบเรื่องนี้ โดยนำพาให้ดวงจิตนั้นๆ ไปพักในที่ที่เหมาะสม เพื่อรอเวลาการได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้จิตส่วนมากที่ยังไม่รู้ตัวหรือไม่สามารถมีความเป็นอิสระ ก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ตัวเองเคยสร้างขึ้น ผ่านความทรงจำที่เก็บไว้ในดวงจิตของตน และในพื้นที่สำรองข้อมูลของกายา หากเธอเคยทำเรื่องดีๆ จิตของเธอก็จะได้อยู่กับเรื่องราวดีๆ แต่หากเคยทำเรื่องไม่ดี จิตของเธอก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ไม่ดีเหล่านั้น เขาอธิบายเพิ่มเติม ฟังดูน่ากลัวจังเลยครับ ผมพูด ใช่ ที่จริงนี่คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ขณะนี้คนทั้งโลกของเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะแห่งการไม่รู้สึกตัว และไม่สามารถเตือนตัวเองได้ว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่นั้น ล้วนเป็นเรื่องสมมุติที่จิตสำนึกของเธอกำหนดขึ้นมาทั้งสิ้น ทำให้เขาเหล่านั้นติดอยู่ในพันธนาการทางกายภาพ จนทำให้จิตวิญญาณไม่สามารถเป็นอิสระได้ และการที่เธอจะเป็นอิสระได้ เธอต้องรู้ว่าเรื่องราวต่างๆนั้น มันไม่ได้มีอยู่จริงสำหรับจิตวิญญาณ และรู้ว่าไม่มีอะไรจะมีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณของเธอได้ หรือดีที่สุดคือการเป็นอิสระจากเงื่อนไขใดๆอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่เธอรู้สึกตัวว่าเธอคือจิตวิญญาณ เหมือนที่เธอกำลังจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่อไปนี้ มันคือแบบฝึกหัดที่เธอจะต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าขณะนี้ เธอกำลังเดินทางมาด้วยจิต ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะความร้อนที่เกิดขึ้นกับเธอนั้น ถึงแม้จะเป็นของจริง แต่มันไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เมื่อไหร่ที่เธอเผลอคิดว่ามันคือความร้อนจริงตามที่เธอเคยมีประสบการณ์ตอนที่เป็นรูปธรรม ร่างกายจริงๆของเธอก็จะถูกแผดเผาตามไปด้วยทันที แต่ถ้าเธอมีสติและมีสมาธิที่ตั้งมั่น นอกจากเธอจะไม่ได้รับอันตรายจากความร้อนเหล่านั้นแล้ว เธอยังสามารถกำหนดให้ความร้อนที่เธอกำลังสัมผัสอยู่นั้นเป็นเช่นไรก็ได้ จะทำให้เป็นอุณหภูมิปกติสบายๆ หรือจะให้หนาวเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งเลยก็ย่อมทำได้ อันนี้คือทักษะความเป็นอิสระทางจิตที่เธอจะต้องเรียนรู้ เขาอธิบาย โห ผมจะเสี่ยงดีไหมเนี่ย ผมตอบ ไม่เป็นไร ฉันจะคอยช่วยเหลือเธอเองในช่วงต้น แต่หลังจากนั้น ฉันจะค่อยๆปล่อยให้เธอทดลองทำด้วยตนเอง ตกลงไหม เขาพูดเพื่อให้เกิดความอุ่นใจ ดีครับ ผมตอบรับ งั้นไปกันเลย เธอจับมือฉันไว้นะ เขาพูด พอพูดจบ ท่านโพเช ก็หงายมือขวาขึ้น แล้วยื่นให้ผมจับช้าๆ ทันทีที่ผมจับมือเขา ก็ปรากฏว่าเราทั้งคู่กำลังลอยตัวอยู่ในน้ำที่มืดมิด ที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นี่คือก้นมหาสมุทรในส่วนที่ลึกที่สุด จากนี้ไป ฉันจะค่อยๆพาเธอไปช้าๆตามความเป็นจริงนะ ครับ ผมตอบ เราสองคนค่อยๆดำดิ่งลง ดำดิ่งลง จนเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านล่าง ลักษณะของมันเป็นฟองสีขาวพวยพุ่งขึ้นมา ผมรู้สึกได้จากการที่มันกระทบกับฝ่าเท้า จากนั้นก็เห็นเป็นเหมือนรอยแยกสีแดงขนาดใหญ่กว้างหลายร้อยเมตร ทอดยาวไปสุดสายตา มันเป็นรอยแยกที่เกิดจากการปริแตกและม้วนตัวไปมาของหินลาวา ผมรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่ผุดขึ้นหลังจากที่กระทบกับความร้อนและรอยแยกสีแดงบนฉากสีดำ มันทำให้ผมคิดว่าผมกำลังลอยตัวอยู่เหนือนรกอันร้อนระอุ ที่เห็นนี้เป็นแค่จุดเล็กๆของรอยแยกนะ เราจะลงไปยังแกนโลกจากจุดนี้ เขาพูด ถึงตอนนี้ในใจผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าท่านโพเชได้บอกไว้แล้วว่า ขณะนี้เรากำลังเดินทางด้วยจิต แต่ความรู้สึกที่สัมผัสอยู่นั้น มันกลับเหมือนจริงมากๆ เหมือนจนทำให้ผมเกิดความลังเลขึ้นมาว่า หรือจะเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่า เนื่องจากเธอยังไม่มีทักษะมากพอ นับจากนี้ฉันจะสร้างเกราะป้องกันไว้รอบๆตัวของเราทั้งสองคนให้นะ เธอจะได้ไม่รู้สึกถึงความร้อนที่อยู่รอบตัว ท่านโพเชบอกกรรมวิธี ดีครับ ดีครับ ผมรีบตอบรับข้อเสนอทันที จากนั้นท่านโพเช จึงใช้มือข้างซ้าย วาดจากด้านซ้ายของตัวผมขึ้นมาที่เหนือศีรษะ และอ้อมลงไปด้านขวาจนเกือบจะจรดปลายเท้าด้านล่าง ทันใดนั้นผมก็เห็น เหมือนมีฟิล์มบางๆห่อหุ้มร่างของเราทั้งสองไว้ ความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นทันทีหลังจากที่มีฟิล์มนี้หุ้มตัวอยู่ คือ ไม่มีความรู้สึกร้อนเลย โอ้ ค่อยยังชั่วหน่อย ผมพูดจากความรู้สึกที่ปลอดภัยขึ้น ไปกันได้แล้ว จากนี้ แม้ว่าอุณหภูมิจะร้อนแค่ไหน มันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา พอพูดจบ เราทั้งคู่ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงต่ำ ผมเพ่งมองทุกวินาทีแบบไม่กระพริบตา เรากำลังจะจมลงสู่ธารลาวาที่ร้อนระอุทีละน้อยทีละน้อย ยิ่งใกล้เข้าไป ยิ่งรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัว ที่เกิดจากปฏิกิริยาของมัน เศษลาวาสีแดงฉานแตกกระจายแบบไร้ทิศทาง เหมือนสะเก็ดระเบิดที่กระเด็นข้ามหัว ไปมา มันทำให้ผมจินตนาการว่า หากไม่ได้เดินทางด้วยจิต เราคงจะเป็นเหมือนเศษปุยนุ่นที่บางเบาปลิวไปตกในกองไฟ มันคงมลายหายวับไปในพริบตา เราค่อยๆจมลง ในธารลาวา ที่มีลักษณะคล้ายกับการมุดลงไปตามรอยแยกของโพรงถ้ำ ที่มีธารน้ำใต้ดิน แต่แค่เปลี่ยนจากน้ำใสๆ มาเป็นหินที่หลอมละลาย จากนั้น เราก็โผล่ออกมาที่จุดจุดหนึ่ง จากที่ความรู้สึกกลัวอยู่ปริมาณหนึ่ง แต่ตอนนี้มันทวีขึ้นเป็นร้อยเท่า เพราะสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้ามันคือกำแพงธารลาวาที่สูงตระหง่าน มันเป็นกำแพงที่เชี่ยวกรากขนาดมหึมา มันไหลไปในทิศทางเดียวกันจากซ้ายไปขวาอย่างรุนแรง เราถึงไหนแล้วครับ ผมถามหลังจากที่เราเดินทางมาถึงจุดที่ว่านี้ ตรงที่เราสองคนยืนอยู่นี้คือ รอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกกับกระแสลาวาที่หลอมละลาย ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมวลวัตถุที่อยู่บนโลกทั้งหมด เขาอธิบาย จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดอย่างไรครับ ผมถาม ก็ไม่ว่าวัตถุธาตุที่อยู่บนเปลือกโลกนั้นจะเป็นอะไร ถูกสร้างเป็นวัตถุประเภทไหน เป็นของแข็ง ของเหลว หรือเป็นก๊าซ เมื่อมันผ่านกาลเวลาไปเป็นแสนเป็นล้านปี แล้วย้อนกลับมาสู่เตาหลอมแห่งนี้ มันก็จะกลับคืนสู่มวลธาตุเริ่มต้นที่หลอมละลายก้อนนี้ ที่นี่คือที่ที่เราไม่อาจจะระบุธาตุได้ว่ามันคือธาตุอะไรบนตารางธาตุของเธอ เพราะทุกๆธาตุถูกหลอมรวมกันหมด เขาตอบ แล้วทำไมมันถึงเหมือนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากเลยล่ะครับ ผมถามจากปรากฏการณ์ที่เห็น